ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย คนเราเขาบอกว่า อันไหนที่เป็นความประทับใจ เป็นความสุข ที่เกิดขึ้นอย่างประทับใจ มันจะเป็นอะไรที่ ติดอยู่ในใจยาวนาน ท่านอาจารย์บรรพตสกุลละไม อยู่วัดไตรมิตรมายาวนาน เมื่อก่อนอยู่เมื่อก่อนนู้น อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานู้น แล้วก็ได้มีโอกาสต้อนรับพระเถรานุเถระ ซึ่งไปเปิดสอบ ไม่ว่าจะเป็นบาลีนักธรรม กลายเป็น ความเป็นผู้รู้จิตวิทยา หมายถึงว่า อยู่กับหลวงปู่ อยู่กับหลวงพ่อ เมื่อมีพระเถระไป สมัยก่อนโอ้ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เกี่ยว อุปเสนมหาเถระ สมัยยังเป็นพระมหาหนุ่มๆนำข้อสอบไปเปิดนู่น จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านอาจารย์บรรพตมีหน้าที่เห็นแล้วโอ้เกิดความศรัทธา ต้อนรับ เอาใจใส่ หาน้ำร้อนหาน้ำชาให้ จนเป็นที่ต้องใจต้องตา อาจารย์พจน์ก็ใช้หลักเนี้ย ในการดูแลพระเถระมาเรื่อย จนกระทั่งเข้ามาอยู่วัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นพระที่มีความกล้า เป็นพระที่มีความ เชื่อมั่นในตัวเอง นั่นก็คือว่าดูแลหลวงพ่อได้ มองตาแล้วรู้ใจ ขยับอะไรแล้วเข้าใจ พูดอะไรแล้วเข้าใจ ดังกล่าวแล้ว ไม่ใช่ของง่ายเลย การจะมีคนที่รู้ใจสักคนเป็นเรื่องยาก อาจารย์บรรพตสกุลใหม่ รู้ใจและเข้าใจพระเถระ อายุมาก ต้องการงีบ อายุมาก ต้องการพักผ่อนสบายๆ อายุมาก ต้องการน้ำชา อายุมาก ต้องการน้ำร้อน อายุมาก ต้องการข้าวต้มดังกล่าว สนองสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เป็นที่รักเป็นที่เมตตาของพระวิสุทธาธิบดี หลวงพ่อวัดไตรมิตรวิทยาราม เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ท่านอาจารย์บรรพตสกุลมัยอยู่ที่นี่มายาวนาน หลังจากศึกขาลาเพศไปแล้ว ไปอยู่นู่น จังหวัด ขอนแก่นอำเภอชุมแพ ค้าขายอยู่ที่นู่น ขายของโชห่วยง่ายๆและมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คือว่าภรรยา ภรรยาค้าขายเก่ง ให้เกียรติให้ภรรยาเมื่อมีคนเยอะๆก็ไปช่วย ถ้าเหนื่อยนักก็มีน้ำชาเย็นๆเอาไปตั้งให้ เหนื่อยนักก็มี ไม่ว่าจะเป็น แตงโมเอาไปให้วางไว้ให้คอยจิบบ้างคอยกินคอยเคี้ยวบ้าง และเป็นที่ชื่นใจไม่เคยทำให้เกิดความสบายใจ ไม่เคยสวน ไม่เคยที่จะพูดให้ไม่ให้เกิดความทุกข์ใจเลย ถามว่าเกิดจากอะไรเป็นปรริญญาเกตเปเกต เกียรติปรริญญา ไม่ พูด ทำให้คนอื่นทุกข์ใจ กริยาอาการท่าทางการแต่งเนื้อแต่งตัวการพูดไม่ทำให้ผู้อื่นสบายทุกข์ใจสบายใจอย่างสม่ำเสมอ เขาเรียกเกียรติปรริญญา อยู่กับภรรยาชาวบ้านก็ไม่พูดให้ช้ำใจ มีแต่ พูดดีๆพูดหยาบ พูดกระด้าง พูดไม่ถูกหูไม่มีถามว่าเกิดจากอะไรเกิดจากความเป็นเกียรติประเรียนดังกล่าวแล้ว ท่านอาจารย์บรรพตสกุลมัยอายุจะเก้าสิบแล้วขอท่านอาจารย์สุขภาพร่างกายดี และเป็นสีของครอบครัวเป็นสีของลูกสิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังดังกล่าวแล้ว